วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับพอดีมาวัดหลวงพ่อแพ้วอวโร มาเจอต้นไม้นะครับว่านต้นว่านนะครับ ต้นว่านเทพญาไม้แย่แย้นะครับเทวบุตรนะครับดูได้ครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ไม้มงคลนะครับมีพุทธคุณให้โชคให้ลาภให้ตัวเลขด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0638714979 นะครับ อันนี้มาดูนะครับต้นไม้นะครับนี่ สวัสดีครับลุงวันนี้ลุงมาขายที่นี่ประจำใช่ไหมครับ
ครับ ประจำครับเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับประจำนะครับลุงเขาบอกว่ามาประจำนะครับเพื่อนๆ เป็นต้นไม้มงคลนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับดูครับเพื่อนๆต้นไม้นะ ดูกันได้นะครับ พญาไม้แย่แย้นะครับชื่อมันนะครับ อันนี้มีพุทธคุณยังไงนะครับลุงครับ
มีพุทธคุณโชคลาภเพิ่มทรัพย์
โชคลาภ
เมตตามหานิยมฮะโชคลาภ
ครับ โชคลาภเมตตา
ต้นก็ไปทำเป็นกระตุดพญาไม้ใหญ่ๆอันนี้คือต้น
ครับ นี่ต้นมันนะครับเพื่อนๆดูนะต้นมันเขาส่วนมากเขาไปชอบไปทำตะกรุดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ
ทำตะกรุด
อันนี้เพิ่งเคยเจอนะครับเพิ่งมาพบมาเจอนะครับ เป็นไม้มงคลไม้ให้โชคให้ลาภนะครับเพื่อนๆดูนะ
ครับเพิ่มทรัพย์เมตตามหานิยม
ครับเพื่อนครับมหานิยมนะครับ ก็จะพอต้นขึ้นมาแล้วมันจะใหญ่ไหมครับลุง
ใหญ่ครับเนี่ยลำต้นก็จะเป็นนี้
ต้นลำต้นนะครับ
ต้นก็จะใหญ่ขนาดนี้เป็นกอเขาจะออกหน่อมาเรื่อยๆอย่างนี้ฮะ
ครับใหญ่ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ออกหน่อมาเรื่อยๆนะครับ
เนี่ย
ออกหลายต้นนะครับเวลาใหญ่มาหลายต้น
เขาจะออกหน่อมาเรื่อยๆออกไม่หยุดหรอกหน่อก็จะออกมาเรื่อยๆ
ครับออกอยู่ไม่ออกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าลุงเขาบอกว่าออกมาเรื่อยๆนะครับหน่อมัน
หน่อเขาจะออกมาเรื่อย
แล้วเวลาให้โชคเนี่ยเขาต้องมันจะขึ้นมายังไงครับหรือว่า
ให้ที่ใบครับลักษณะ
อ๋อดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ลุงเขาบอกว่าให้ที่ใบนะครับ พญาแย่แย้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ บางทีเวลา มันจะมีตัวเลขให้เราได้ดูเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามีโชคมีลาภมันจะขึ้นที่ใบนะครับเพื่อนลุงเขาบอกว่ามันจะขึ้นที่ใบนะครับ
ครับจะมีตัวเลขให้ดูครับ
มองดูนะครับเพื่อนๆนะครับคล้ายๆดูมันตัวเลขนะครับบางต้นมันจะเป็นตัวเลขให้เราได้ดูนะครับ
เวลามองเขาจะมี
นะครับดูแล้วนะครับเนี่ยบางที
พอดีวันนี้ไม่มีบางทีมันจะมี
ครับ
<laughs> มันแล้วแต่
อันนี้พญาไม้แย่แย้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เทวบุตรนะครับมีพุทธคุณนะครับ เป็นไม้มงคลมีพุทธคุณให้โชคให้ลาภให้ตัวเลขด้วยนะครับ ลุงเขามาขายอยู่นี่ ทุกวันนะครับ เขาผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ดูกันเลยนะ เป็นพญาไม้ลุงเขาบอกว่ามันจะขึ้นตัวเลขนี้เวลาให้โชคก็จะขึ้นตามใบไม้เนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับ บางทีก็เป็นตัวเลขนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยบางทีมันเป็นตัวเลขให้เราดูได้เลยนะครับ เรามีโชคมันจะขึ้นตามใบไม้นี่นะครับ นะครับ นะ ต้นเทวบุตรนะครับเทวบุตร มีเบอร์โทรด้วยนะครับ เบอร์โทรเนี่ย 0638714979 นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ต้นไม้มงคลนะครับ พญาไม้แย่แย้นะครับ ดูนะ พอดีลุงเขา มีโอกาสได้มาจอดที่วัดลังหมันนะครับ ผมก็ไม่เห็นเป็นไม้แปลกดีนะครับ ก็เลยมาดูนะ
ถ่ายต้น
เพื่อนๆเคยเห็นหรือยังครับ
ทองจับ นั่นแหละใบเยอะจับใบเยอะ
เพื่อนๆดูนะครับ ต้นนี้นะครับ
มันต้องแหลต้นเยอะ
ต้นใหญ่นี้บางคนก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับ เพื่อนๆดูได้นะครับ
นั่นแหละต้น
นะครับ
นั่นแหละใบเยอะนั่น
ใบใหญ่นะครับ พอดีนะเพื่อนๆดูได้นะครับ มันมองคล้ายเป็นตัวเลขอะไรก็ดูได้นะครับเพื่อนๆวันนี้อาจจะได้โชคได้ลาภกับพญาไม้แย่แย้นะครับ
เนี่ยใบเนี่ย ใบไหนเนี่ย
ใบใหญ่นะครับอ๋อใบใหญ่
ใบใหญ่แต่จะเป็นต้องแลแนวเนี้ยแนวตำแหน่ง
อ๋อเนี่ยนะครับ ดูได้ครับ
นั่นแหละพยา
ถ่ายรูปไปได้ครับ
ครับ
ถ่ายรูปนั่นแหละใบเยอะมันต้องถ่ายแนวผิว
เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ใบนี้นะครับเขาบอกว่าให้โชคนะครับ ดูนะครับ
นั่นแหละใบนั้น
อาจจะเป็นตัวเลขได้นะครับเพื่อนๆดูนะนี่นะ
นั่น
ดูกันชัดๆเลยนะครับ ตัวเลขนะครับ เพื่อนดูนะครับนี่นะครับ ตัวเลขนะครับ
นั่นแหละใบนั่นแหละ เนี่ยแนวนี้
อ๋อ ครับ
แหล่เดีย แนวนั้นแหละดีเลย
ดูกันชัดๆนะครับ
นี่ผมมากันแล้วมาอยู่โน่นไปแล้วก็มาอยู่นี่มาทางใต้อยู่แถวสุพรรณนี่มาวัดรางมันก็หลวงปู่แพ้วนั่นแหละเนี่ยตรงนี้ตัว
ดูตัวเลขนะครับ ลุงจับดูครับลุงจับดูใบนี้ที่มันเป็นตัวเลขดิลุงชี้ใบที่มันเป็นตัวเลขดิ
เนี่ยตัวเนี้ย นี่ตัวนี้เนี่ย
อ๋อนะครับเพื่อนๆดูนะครับลุงเขาบอกว่าเขาเห็นตัวเลขนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแนวนี้แหละ
เพื่อ
เองนะ
เรามีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ
แต่ผม เนี่ยตัวนี้ผมเห็นเป็นหน้าอยู่ตัว
เขาบอกว่าเป็นตัวเลขนะครับ เลขอะไรนะครับลุง
ห้าตัว
5นะครับ ลุงบอกว่าเป็นเลข5นะครับ เพื่อนๆดูครับ
ในตัวนี้ตัวแนวล่างนี่แนวนี้แนวนี้นี่จับแนวผิวนี่ นี่แนวนี้
ครับอ๋อเนี่ย อ๋อนะครับดูได้นะครับ
ตอนผมอยู่ทางใต้ชุมพรผมก็ไปทำให้เขาถูกตั้ง5 งวดแล้วก็ไมู่
ด ได้นะครับ
แต่ผมเองไม่ก็ซื้อ นั่นแหละที่ว่าต้องแลเองเลยใบเยอะแยะ
อ๋อใบใหญ่แย้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ
ไม้พญาว่าน
เขาเห็นเป็นตัวเลขนะครับ ลุงบอกว่าเห็นเป็นตัวเลขนะครับ
นั่นแหละตัวเลขมันอยู่ที่ว่าลาบดวง
ใครเพื่อนๆเห็นก็
ผมแลตัวเลขเอง
เพื่อนๆเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ดูได้เลยนะครับ วันนี้ถ่ายให้กันชัดๆเลยนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ไม้ให้โชคให้ลาภนะครับ
นั่นแหละแนวนั่นแหละดี
พญาไม้แย่แย้นะครับ เป็น ไม้แปลกก็หายากนะครับเพื่อนๆพอดีวันนี้ลุงเขาบอกว่าเขาเห็นตัวเลขนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นตัวเลขอะไรก็ดูได้เลยนะครับ มีถ่ายกันชัดๆเลยนะครับ เห็นตัวเลขกันชัดๆไหมครับ ลุงเขาบอกว่าเห็นเป็นเลข5นะครับ เพื่อนๆเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ขึ้นอยู่แต่โชควาสนาของใครนะครับ พญาไม้แย่ๆนะครับ นี่ฮะ ต้นสวยนะครับ ปลูกก็ง่ายใช่ไหมครับใส่กระถางนี่ก็ปลูกก็ง่ายนะครับ เพื่อนๆดูนะ ปลูกก็ง่ายเป็นไม้มงคลให้โชคให้ลาภนะครับ นะ เวลาให้โชคให้ลาภก็จะขึ้นตามใบไม้นี่นะครับ นะครับพญาไม้แย่ๆนะครับ เป็นไม้มงคลไม้ให้โชคให้ลาภนะครับ
ต้นประมาณเท่าไหร่ครับพี่ 100ครับ
ต้นละ100นะครับนี่นะ ไปปลูกไว้ท่านก็ให้โชคให้ลาภนะครับเพื่อนๆนะลุงเขามาขายประจำนะครับ ที่วัดลังมันนะครับ นะครับพญาไม้แย่ๆนะครับ ให้โชคให้ลาภให้ตัวเลขนะครับ เราดูเมื่อเบอร์โทรก็063นะครับ871 4979นะครับ โหงวดที่ผ่านมาโดนเต็มๆเลยนะลุงเนี่ย79เนี่ย นะฮะ ดูกันชัดๆนะครับ อีกครั้งนะครับเผื่อใครสนใจนะครับดูนะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรลุงได้นะครับใครสนใจนะครับเพื่อนๆนะครับ เราดูนะ ดูนะ มันจะมีตัวเลขนะครับ เป็นไม้มงคลไม้ให้โชคให้ลาภนะครับ ขึ้นที่ใบนะครับ ตัวเลขนี้จะขึ้นที่ใบนะครับ เวลาให้โชคให้ลาภนะครับ ขึ้นที่ใบไม้นี้นั่นเลยนะครับ โตขึ้นหน่อยก็ได้ทำเป็นตะกรุดนะครับ ลำต้น ขึ้นเป็นหนึ่งตัวอย่างนี้นะ พญาไม้แย่ๆนะครับดู เทวบุตรนะครับเพื่อนๆดู ให้โชคให้ลาภนะครับ ไม้มงคลมีพุทธคุณให้โชคให้ลาภให้ตัวเลข สอบถามได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ 0638714979 นะครับเพื่อนๆดีมาเจอไม้แปลกไม้มงคลนะครับ วันนี้ก็เลยรีวิวมาพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เลขทะเบียนลุงก็สวยนะครับ509นะครับ509นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝาก ติดตามอีกคลิปหน้าไว้คลิปหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ